เป็นไงข้าว โจเกียว ดูรวงครับโอ้โห น้ำหนาเก่งอย่างวะ <laughs> คุยอย่างไง ยังไม่เกี่ยวครับยังไม่เกี่ยว
อยู่ตรงนู้นไปพวงตรงนู้น
ลกจังเลยข้างนาเนี่ยไม่มี ดูดิเนี่ยโอ้โหเฮ้ย เป็นไงครับเป็นไงครับ คุยจังเลยเป็นไงครับแม่ยายครับ แม่ยายฝีมือผมเป็นไงครับ เป็นไงครับแม่ยายฝีมือผมเป็นไง โอ้โถ อ่ะ นั่นน่ะ โน่นใครอยากเกี่ยวเกี่ยวไปก่อนเลยเราไม่รีบ63ครับผม เฮ้ยไม่ใช่ดิ95ใครจะเกี่ยวเกี่ยวไปครับ ใครจะเอาหมื่นเอาไปครับ เม็ดดำมั่งอะไรมั่งไม่เป็นไร ข้าวหน้าฝนก็ธรรมดา ลากระสงกระถินมี ดกเจ้าพญาครับ อายุ วางกี่วันนะ90เท่าไหร่นะ96วันฮะครับเราจะเกี่ยว103วันนะครับ เราไม่รีบครับ เม็ดดำมีเม็ดลายมี ลาดอกกระถินมีครับ ไม่เป็นไรสวยงามอยู่ ไปได้ ข้าวหน้าฝนก็ต้องทำใจหน่อย ฝีมือ โอ้โหโห ไม่ โอ้โหโห หมาหวานๆก็มันเกี่ยวอะ